พาคุณผู้ชมย้อนยุคไปที่เมืองโบราณตุนหวงในมณฑลกานซู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะคะนักท่องเที่ยวในชอบที่นี่มากเพราะรู้สึกว่าเหมือนได้เดินทางย้อนยุคไปในอดีตแต่ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือความมหัศจรรย์ของที่นี่ค่ะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ China Media Group รายงานนะคะว่าเมืองโบราณตุนหวงเป็นเมืองทะเลทรายที่มีภูเขาอันเลืองชื่อนั่นก็คือภูเขาหมิงซาและทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวที่สวยงามตั้งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองตุนหวงไปเพียง 5 กิโลเมตรทัศนียภาพที่น่าหลงใหลเช่นนี้นะคะธรรมชาติจริงๆเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้เดินทางมาแล้วก็ยังเป็นจุดหมายปลายทางที่พลาดไม่ได้อีกด้วยทะเลสาบพระจันทร์เสี้ยวหรือว่าเวี่ยหยาสปริงได้ชื่อนี้เนื่องจากว่ามีรูปร่างคล้ายพระจันทร์นั่นเองซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเนินทรายขนาดมหึมาที่บริเวณเชิงเขาหมิงซาเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นแล้วค่ะนอกจากนี้นักท่องเที่ยวหลายคนนะคะก็เดินทางมาที่นี่มาชมความงามของทะเลสาบด้วยมุมมองที่แปลกใหม่บางท่านก็นั่งเฮลิคอปเตอร์มานะคะหรือมีการใช้เครื่องร่อนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้กลับไปสู่ยุคของเส้นทางสายไหมโบราณเพราะว่านี่แหละมีพาหนะนี้นะคะบริการขี่อูฐชมทัศนียภาพเพราะว่าพ่อค้าเนี่ยใช้อูฐมานานหลายพันปีแล้วในการเดินทางข้ามทะเลทรายรวมไปถึงการขนส่งสินค้าบนเส้นทางสายไหมโบราณซึ่งเป็นประเพณีที่ยังสืบทอดมาทุกวันนี้ค่ะ